สมหญิงเมืองแมนค่ะ
ค่ะดิฉันเพลินตาวงศ์สนิทนะคะ ค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานชื่องานอะไรเอ่ย ชื่องานอะไรคะงานของเราวันนี้ สังสรรค์เฮฮาสิงหาค่ะ นะคะ อีกครั้งนะคะลองทบทวนนะคะชื่องานอะไรคะ สังสรรค์เฮฮาสิงหา
โอ้จำเก่งนะคะ ไม่มีคนแนะนำอะไรบอกใบ้เลยนะคะ
โอ้เยี่ยมมากนะคะสวเรานี่ยังไบรท์อยู่เลยนะคะค่ะก็จุดประสงค์ในการจัดงานในวันนี้เรามีสามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งว่ายังไงนะคะ
เพื่ออวยพรวันเกิดให้กับคุณครูโสภาผู้เสียสละค่ะ
ค่ะ คุณครูโสภานะคะ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาค่ะ จริงๆแล้วเกิดเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าเอ๊ะใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่ โอเค ยังจำแม่นยังจำแม่น
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกค่ะ
เก้าหก
เก้าสิบห้าจริงๆอะเกิด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่ว่ามาแจ้งเกิดช้าไปนิดเพื่อความหนุ่ม ก็แจ้งเกิด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกค่ะ
อ่าเก้าสิบหก ตอนนี้ก็อายุ หกสิบหก ใช่ไหมคะ หกสิบหก หน้ายังอ่อนวัยมากนะคะ ด้วยความที่อาจารย์ไม่เครียดค่ะนะคะ เราก็ได้ข้อคิดนะคะ เราอย่าเครียดเฮฮาปาร์ตี้กันไปเรื่อยๆค่ะ จุดประสงค์ข้อที่สองค่ะ เราร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ วันนี้นานๆที่เราจะได้มาพบกันในลักษณะอย่างนี้นะคะค่ะต่อไปจุดประสงค์ข้อที่สามค่ะ
ค่ะข้อสุดท้ายก็คือเป็นการมาเรียนนอกห้องเรียน วันนี้เราถือว่าเป็นการเรียนนะคะ ท่านผู้ใดที่ยังไม่ลงทะเบียนติดต่ออาจารย์วันคุณวันวิไลด้วยค่ะ
ค่ะเราก็มีจุดประสงค์สามข้อซึ่งเราก็ได้ร่วมกันทุกปีนะคะ เราจะเริ่มพิธีการเลยนะคะลำดับต่อไปเราก็จะเชิญอาจารย์กัลยานะคะ แล้วก็พี่สุวรรณา มาอวยพรวันเกิดให้กับคุณครูโสภาเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ
รักกันมากค่ะเลยจูงไม้จูงมือกันขึ้นมาเลยค่ะ
กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และเพื่อนร่วมห้องเรียน ที่เป็นศิษย์อาจารย์โสภาทุกท่าน แนนสองคนจะขอกล่าว ความในใจ และความประทับใจที่มีต่อคุณครู ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนของท่าน นะคะ ขอเริ่มด้วยอาจารย์ ในโอกาสวันเกิดของครูค่ะเริ่มจากกัลยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันที่หนึ่งเดือนสิงหามาบรรจบ เวียนมาครบอีกหนึ่งปีแล้ว เราทั้งหลายผู้เป็นศิษย์ครูโสภา จึงรวมตัวกันมาร่วมอวยพร วันครบรอบวันเกิดประเสริฐยิ่ง ศิษย์ชายหญิงมาร่วมสุขสโมสร ร่วมสนุกสุดหรรษาเพื่ออาทร ร่วมส่งใจอวยพรให้คุณครู จิตอาสาผู้ทุ่มเทเสน่ห์รัก ครูฟูมฟักผู้สูงวัยมากนักหนา พยายามให้เรียนรู้ให้พัฒนา ให้พวกเราได้ก้าวหน้ากันทุกคน รู้จัก
ฟังจังหวะอักขระแม่น เนื้อเพลงนั้นคือแก่น ต้องรู้ก่อน คำควบกล้ำนั้นหนา จำถาวร รู้จักผ่อนลมหายใจ ให้พอดี มันฝึกฝนความอดทน นั้นไม่ยาก ร้องซ้ำๆครูย้ำมาก จำให้ได้ ร้องเพลงแรกให้ดีเสียก่อนจึงเปลี่ยนไป ครูสอนไว้ เราจำได้ กันทุกคน
วิธีสอนครูโสภาท่านน่ารัก ครูท่านจัดเล่นคีย์บอร์ด พร้อมออกเสียง ส่งให้เราฟังที่บ้านท่านร้อยเรียง ว่าอย่าได้หลีกเลี่ยงฝึกด้วยตนเอง นำมาร้องให้ครูฟังที่ในห้อง เพื่อนได้ร้องเรียนรู้ตาม เรื่องน้ำเสียง ครูแก้ไขให้กำลังใจอย่างพอเพียง ไม่เคยเลี่ยงให้คำชมคนร้องดี
ผู้พอเรียนได้ ผู้เรียนได้กำลังใจจากท่านมาก
ไม่เคยที่
จะปริปาก
ให้เสียขวัญ
ให้โอกาสแสดงออกเมื่อมีงาน ทุกชีวิตจิตเบิกบานทั่วกันเอ่ยเชิญต่อค่ะ ยังไม่จบค่ะท่าน
ในวาระวันเกิดประเสริฐ ยิ่ง อัญเชิญสิ่งมงคลจากทั่วลา ประสาทพรจากสวรรค์ รังสรรค์มา น้อมนำพาซึ่งความสุขสถา พร
ไปไม่ถูกเลยพี่
ครูโสภาจงปรีเปรมเกษม สาร
ทุกคืนวันประสบสุขสโมสร ของภัยพานโรคภัยมิมาจร น้อมอวยพรจงสุขสันต์ นิรันดร์ ขอบพระคุณค่ะ